เกิดอะไรขึ้นแฟนคลับบางส่วนเลิกติดตามแอฟ ทักษอรค่ะ จากกรณีที่นักแสดงสาวแอฟ ทักษอรออกมาเปิดใจถึงความสัมพันธ์กับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้อง ล่าสุดสำหรับนนกุลที่ถูกจับตาว่ามาคนแรกและกลับคนสุดท้ายทุกวัน แอฟก็บอกว่าเป็นแบบนั้นค่ะมาตั้งแต่วันแรก มาก่อนแอฟอีกมั้ง คือจริงๆนั้นเขามาช่วยมาให้กำลังใจ มาให้เราอุ่นใจว่ามีเขาอยู่ในตรงนั้น แอฟก็ไม่กล้าไปใช้อะไรเขาหรอก คือนักแสดงทุกๆท่านทุกคนน่ารักมาก อาสาว่าจะมาให้ช่วยอะไรไหม เสิร์ฟน้ำไหม แอฟก็บอกไม่กล้าค่ะ ไม่ต้องดีกว่า แค่มา แอฟก็ขอบคุณมากๆแล้ว รวมไปถึงนนกุลด้วยค่ะ ซึ่งเราก็ขอบคุณนนท์ไปแล้วด้วยค่ะ ขอบคุณจริงๆ ก็เหมือนซาบซึ้งใจ คนยิ่งจับตาความสัมพันธ์ว่าคนนี้หรือเปล่า กับคำถามนี้แอฟยิ้มแล้วก็บอกว่า ก็เอาว่าเป็นคนที่ให้กำลังใจแอฟ แล้วก็คอย support แอฟในตอนนี้ คือแอฟก็รู้แหละว่าบางทีนั้นเขาก็ไม่รู้จะช่วยอะไรที่เป็นรูปธรรม เพราะเขาเป็นคริสต์ แล้วแอฟก็ไม่กล้าที่จะรบกวนเขามาขนาดนั้น แต่ว่าอย่างน้อยเขาก็อยู่ใกล้ๆ คอย support ว่าถ้าเกิดเราไม่ไหวอะไรตรงไหน เห็นว่าเขายอมเททริปครอบครัวเพื่ออยู่กับเราเป็นเพื่อน หลายๆอย่างเพิ่งมารู้หลังจบงานนี่แหละค่ะ หรือที่เห็นว่าเขาอยู่ใกล้ๆ เอาจริงๆ ในตอนที่อยู่ในงานไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะ เราไม่รู้หรอกว่าใครอยู่ใกล้ๆเราบ้าง หรือใครมองเราอยู่ทุกอย่างมันก็ไปเร็วมากค่ะ ในแต่ละวันที่จัดงานสวด สำหรับโมเมนต์ที่มีสงกรานต์นนกุล และน้องปีใหม่เล่นด้วยกัน ซึ่งหลายคนพูดถึงเธอบอกไม่รู้ว่าเขาทำอะไรตอนไหน และเมื่อถูกถามว่ารู้สึกยังไงตอนเห็นคลิปดังกล่าว แอฟก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีค่ะ แอฟบอกไม่ใช่ในเฉพาะโมเมนต์นี้นะในหลายๆโมเมนต์ ว่าสุดท้ายแล้วคนที่เคยอยู่ในชีวิตแอฟ อดีตปัจจุบันหรืออะไรแบบนี้ทุกคนก็ยังมีความรักและความหวังดี ความห่วงใยให้กับแอฟและครอบครัว เมื่อมีอะไรทุกคนก็พร้อมจะมาช่วยมาส่งพ่อ แสดงความเคารพพ่อ ทุกคนที่อยู่แอฟเคยอยู่ในชีวิตของเขา เขาเคยอยู่ในชีวิตของแอฟ ณวันหนึ่งทุกคนก็กลับมาค่ะ แล้วเขาก็ดีกับเรากับนนกุลที่คนมองว่าเป็นคู่จริงไหม แอฟก็ว่ายังไม่ได้มีเวลาคิดอะไรแบบนั้น แต่ก็รู้สึกอย่างที่บอก ขอบคุณค่ะ หลายคนคงรู้สึกว่าโมเมนต์นั้นจะพิสูจน์อะไรหลายๆอย่าง คนที่อยู่ในช่วงสุขและทุกข์กับเราจะวัดด้วยตัวเอง ก็เห็นด้วยค่ะโมเมนต์พวกนี้ บางทีมันก็มาเองทุกอย่างนั้นเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิด แอฟก็ไม่รู้ว่าอยู่ๆสองอาทิตย์ที่แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดหลังจากนักแสดงสาวเปิดใจก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแฟนคลับบางส่วน ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวดังกล่าวค่ะ ซึ่งล่าสุดนั้นได้เลิกติดตามแอฟละค่ะ ด้วยส่วนตัวแต่ยังไงก็รักพ่อส้มเหมือนเดิม